สวัสดีครับ ผมพันเอกนักรบหมื่นแก้ว ที่ปรึกษาโรงเรียนทหารสรรพาวุธ แล้วก็ รับตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนทหารสรรพาวุธกรมสรรพาวุธทหารบกครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับที่มีโปรแกรม สหกิจศึกษา ในครั้งนี้นะครับทางโรงเรียนทหารสรรพาวุธก็ได้รับนักศึกษาไปแล้วจำนวนสองครั้งนะฮะสองรุ่นนะครับซึ่งได้ไปช่วยในการพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียนทหารสรรพาวุธในการจัดทำสื่อการเรียนการสอนแบบ e-learning ซึ่งในปีที่ผ่านมา ผลงานของนักศึกษาก็ทำให้โรงเรียนทหารสรรพาวุธนะครับได้รับรางวัลการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนแบบ e-learning ซึ่งตอบสนองตามนโยบายของกองทัพบกนะครับและในปีนี้ก็ได้รับความกรุณาจาก ทางมหาวิทยาลัยก็ส่งนักศึกษาไปอีกหนึ่งคนนะครับ ก็ได้ช่วยกันพัฒนาสื่อการเรียนการสอนซึ่งทำต่อจากปีที่แล้วและในขณะเดียวกันก็ ทำพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นอีกในเรื่องของ Unischool ในการทำ สื่อการเรียนการสอนเพื่อ สอนให้กับครูอาจารย์ในการทำสื่อเพื่อสำหรับใช้ในการเรียนการสอนสำหรับ ในปีนี้ก็ได้รับความกรุณาจากมหาทางมหาวิทยาลัยได้ส่งนักศึกษามาช่วยดำเนินการในสามเรื่องนะครับในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของการพัฒนา จากของเก่านะที่มีข้อบกพร่องอยู่นะครับก็ทำให้มันดีขึ้นเรื่องที่สองก็ทำใน ในเรื่องที่ยังทำไม่เสร็จนะครับที่จะต้องดำเนินการต่อเนื่องไปเนื่องจากว่าวิชาในการเรียนการสอนของโรงเรียนทหารสมมุติมีค่อนข้างเยอะและมีเทคนิคในรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับก็จะทำต่อและในเรื่องที่สำคัญที่สุดผมถือว่าเป็นสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า เอามาช่วยในการทำ สื่อการเรียนการสอนที่ใช้ในการผลิตสื่ออีกทีหนึ่งให้กับครูอาจารย์ซึ่งผมถือว่าเรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญเนื่องจากว่าถ้าในอนาคตไม่แน่นะครับว่าต่อไปทางมหาวิทยาลัย ไม่ได้มีโครงการหรือโปรแกรมสหกิจศึกษาอีกทางโรงเรียนหาดสมมุติก็จะได้เหมือนกับว่าพึ่งตัวเองได้นะครับครูอาจารย์จะได้มีความรู้ในการทำสื่อการเรียนการสอนเพื่อใช้ในการเรียนการสอนของโรงเรียน และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือสามเรื่องตรงนี้นะครับทำให้โรงเรียนหานสมพุทธได้ รับรางวัลหรือได้รับการประเมินจากคณะอนุกรรมการของกองทัพในเรื่องของงานประกันคุณภาพการศึกษา ในเรื่องของการใช้การสื่อสื่อการเรียนการสอนแบบ e-learning นะครับได้คะแนน ดีมากนะครับอยู่ในฐานดีมากคือ สี่จุดแปดห้า จากเต็ม ห้า นะครับก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยไว้ณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ